ปกติกูไม่ดูหนังซ้ำอะแต่ว่าแบบ
มันเกี่ยวกับอะไร
ก็ความรักที่แบบว่า แบบ
ดีปะ
hot hot อะมึง
แกเล่นใหญ่อ่ะ แกเล่นใหญ่อ่ะ
เขินเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย love เลย
ทุกคนมองเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยค่ะ
เอาลง YouTube นะ
นี่นะคะ เฮ้ยเล่นใหญ่เวอร์เลยสวัสดีค่ะ
อะไรกิน โอเคทุกคนเมื่อกี้คือตรวจกระเป๋าแล้วก็ ผ่านตมมาแล้ว ตอนนี้ก็คือว่างอยู่ยังมีเวลาอยู่ เพราะว่า เขา boarding 6 โมงตอนนี้แบบเพิ่งน่าจะประมาณ5 โมงเดี๋ยวจะไปซื้อของใดๆเพราะว่าเมื่อกี้กระเป๋าน้ำหนักเกินทุกคนแล้วแบบ ต้องเอาพวกแบบคืออันนี้แบกพวกครีมอาบน้ำโลชั่นอะไรอย่างงี้ไป แต่ว่ายังไม่ได้แกะก็เลยให้คุณแม่เอากลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเนี่ยต้องมาหาซื้อ ทุกคนตอนนี้เราก็คือเดินไป gate คือแบบกระเป๋า carry-on หนักมากเพราะอย่างที่บอกก็คือเมื่อกี้ไปหาซื้อพวกครีมอะไรอย่างงี้มาใช่ไหม คือแบบ ขอบ่นหน่อยคือยากเย็นเวอร์แบบ คือเขาอะบอกว่าครีมอะมันเอาไปได้แค่ไซส์เล็กเพราะว่าตอนแรกคือแบบหาได้ครบแล้วนะแบบสิ่งที่แบบเมื่อกี้ต้องเอาออกอะแล้วแบบเขาถามว่าไปประเทศไหนก็ตอบว่าไป Australia เขาก็บอกว่าถ้าเป็น Australia มันได้แค่100 มิล แล้วคือต้องแบบโอ้โหหายี่ห้อที่แบบคิดว่าตัวเองจะใช้ได้เพราะอย่างแบบแชมพูอ่ะนะนี้เพิ่งเอาออกไปก็กะจะมาซื้อในนี้ใช่ไหมแล้วปกติใช้โดฟแต่แบบอันเนี้ยคือเขามียี่ห้อที่แบบเรายังไม่เคยใช้ก็รอลุ้นนะว่าจะเป็นยังไง คนก็คือตอนแรกนึกว่ามาเร็วแล้วนะ เพราะว่ามัน boarding 6 โมงนี่เพิ่ง5 โมงครึ่งเอง แต่ว่าเนี่ยพอมาถึง gate ทุกคนก็คือต่อแถวกันแล้วก็เดี๋ยวเรารีบต่อแถวดีกว่า อาจจะนั่งพักกันแป๊บนึงโอเคทุกคนตอนนี้คือเรามานั่งแบบดีๆแล้ว ก็คือจริงๆเมื่อกี้คือแค่ตรวจตัวเฉยๆเขาต่อแถวตรวจตัวเพื่อที่เนี่ยมานั่งรอที่ gate อย่างนี้ แล้วก็จริงๆก็คือboarding 6 โมงนั่นแหละ แล้วก็นี้เดี๋ยวแวะมาชาร์จแบตสักครู่ คนตอนนี้คือถึงแล้วแต่ว่าวุ่นวายมากแบบได้กระเป๋ามาแล้วด้วยกระเป๋าหนักมากแต่ว่าหาทางออกไม่เจอ